สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องน้าเอะนะครับคนบ้านทุ่ง วันนี้น้าเอะ หลอกให้ พวก ป้าป่าเพิ่นมาพวกที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วเพิ่นเฮ็ดคลิปวิดีโอช่องดังๆมานะครับผมน้าเอะหลอกให้เพิ่นมาเพิ่นมาหาน้าเอะ นี่ครับผู้กองครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผู้กองครับ
ว่า
ผมว่าพี่ๆน้องๆเคยเห็นทุกคน นั่นป๋าไหมครับ
ครับผมสวัสดีครับคนล่าหนูครับ
ทีมงานคนละหนูครับ <laughs> นี่พี่หนุ่ยครับ
สวัสดีครับ
ทีมงานหนุ่มทุ่งกุลา Channel นี่ มามามาพี่มาพี่นายเอะหลอกให้เพิ่นมา อยู่กับนายเอะอ่า <laughs> ดีใจหลายครับพี่น้องขาดอยู่ช่องหนึ่ง พี่เถียงหน้าวิดีโอนะครับ พี่เถียงหน้าวิดีโอ เดี๋ยว นายเอะ โว้วบ่ค่อยเป็นวันใดติดติดขัดขัดๆเดี๋ยวเฮา สิ แข่งกันกับเพิ่นระหว่างนายเอะทีมงานนายเอะกับ ทีมงานหนุ่มทุ่งกุลา Channel
ไปสิได้ไป
ว่าผู้ใดสิมานกับกันพี่น้อง
สมานกันบ่
โอเค โอเคครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเบิ่งนี่บ้าวโก้นะครับ ทีมงานของ น้องเอะบ้าวโก้ครับ
ไปให้เราได้ยามซอยอะ
ต้องหายใจแม่ยกขึ้นคุ้งขึ้นไงโอ้โห
เมืองเลย เมื่อยพุ่งโคโลอันนี้
ฟัน
มื่อนี้ทีมงานพวกอ้ายเพิ่น
ว่ามันเก้าเดือนที่คลอด
มาหา
ที่คลอดลูกเลย
ผมเพิ่นไปใส่ต่อนะครับ ผม สิให้ น้องโก้ผมเฮ็ดอาหารให้กินมื้อนี้พอครัว very good โอเค เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวแล้วสิถ่ายให้เบิ่งแต่บ่ถ่ายเบิ่งตอนเฮ็ดดอกเดี๋ยวฮู้สูตร ครับพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ ทีมงาน ผมสิถ่ายยาวๆไว้ผมสิลองลงยาวๆเบิ่งแล้วค่อยไปตัด ค่อยตัดเอา
นี่ครับผม
อันนี้ไว้ปิ้งจากสอง
ถึงชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ของคนบ้านนอกนะครับในการทุ่ง
ขัวมันต้องขัวหลายนะเพราะมันมีผักมีอย่างนะมัน
ครับ
สามตัวสามส่วนเลยนะสอง
เพิ่มจำนวนของมัน
สี่หกเจ็ดคน กินเราเจ็ดคนกิน
เขาบอกครับ ผม ผมกับพยายามดังไฟแล้วผมบ่ได้ใส่ผู้กองดังนะครับ แก้ข่าวก่อน <laughs> ผมดังไฟบ่ติดครับน้าเอดังไฟบ่ค่อยเป็นนะครับ
เอาดีคนเดียวตลอดเลย
ทุกอย่างทุกอย่างที่ลงทงนี่น้าเอ
เออบ่ได้เลย
ฮัดเบิดเดิม
ยังบอกว่า ไปหรือเปล่า ดูเบื้องก้อนนี้ครับ หน่อยดังไฟไหนมีควันนั่น
นี่เบิ่งทีมงานพอครัว
อะไรยุงอย่างเดียว
อืม
ไปจะไปมาเลย
ตำพริกก่อนนะแบงค์
เอาพริกก่อนตามพริกก่อนลูก
อืม
ตำพริกก่อน
มันจะไม่พริกจะไม่ละเอียดนะ
ตำพริกก่อน
ถ้าใส่หอมมันจะเป็น
ว่า
วันนี้ถือโอกาส
น้ำ
เรียนรู้ไปด้วยเลย
ครับ กะนายเอกอะ
หัดให้ทำกับข้าว
เชิญให้พวกพวกพี่ๆพวก ป้าป่าเพิ่นมา
เพราะว่า ในเมียอะไรเงี้ย
สอนนายเอะพร้อมนะครับเพราะว่าทุกอย่างนี่
ในเมียไปครับกินในห้องกินเขาได้เฮ็ดเป็นนะ
เฮ็ด ในเฮ็ดให้เขากิน
นายเอะนี่เฮ็ดบ่ค่อยเป็น นี่ครับทีมงานแต่นี่ทีมงานของนายเอนะครับ
ปิดแล้วไปนะ
ทำให้เขากิน
เปลี่ยนอยู่เปลี่ยนอยู่
เฮ็ดยังมานี่
เนี่ย
<laughs> ออมพร้อมย่างพร้อม
มื้อนี้เฮ็ดยัง ออมกับย่าง
ออมนั่นอันนั้นพ่อละมั่งโก้เราเดี๋ยวที่เหลือก็ย่าง
แล้วตับตับแล้วนั่นก็
กลับแล้วเนี่ย
นะตับแล้ว
อ่า แล้วก็เป็นทานแล้วก็ย่างให้พี่ให้น้องเพิ่น
มื้อนี้เฮามาอยู่เมืองไหนกัน
วันนี้เฮามาอยู่อยุธยาบางปะอินครับแม่นบ่
นั่นนะบอกกว้างๆ
บางปะอิน
มีอย่างเนี่ยใครมันกินได้อยู่ที่ไหน
แม่นครับ
บางปะอินอยุธยากินได้อยู่
แม่นครับพี่ไหมแม่นใครหำ <laughs> โอ้ย
หนูมีใครน้ำเนอะครับ
อยุธยาบางปะอิน
นี่มันใครหนูอ่ะ
แม่นครับ อุปสรรคนะครับพี่น้อง กลับมากับมีมีฝนครับฝนก็หยุดแล้ว นี่สภาพไม้นะครับ สภาพไม้ นี่ก็หัวค่ำนะครับสภาพไม้ สภาพไม้กว้างๆนี่ก็เป็นทีมงานของ พี่หนุ่ยทุ่งกุลา Channel นะครับแล้วก็ ทีมงาน คนล่าหนูของ ป่าไหมนะครับแล้วก็มีผู้กองมาที่นั่งหันหลังอยู่นี่ก็เป็นทีมงานของนายเอะน้องๆเขาออกมาลันทงนะครับ เป็นไงพี่น้องบรรยากาศวันนี้
เดินข้างหลัง
โอ้ โหได้ ภาพงามขนาดเด้อนี่
โอ้ย
เอาลงมาจากพี่ครับ
โอ้บรรยากาศ
เอาลงมาพี่เลย
บรรยากาศแบบนี้บ่ได้พ้อมาหลายปีแล้วเด้
ไอ้ ห้องน้ำไป
เบิ่งกันนะน้องไส้ น้องไส้คนกรุงเทพนี่เบิ่งกันนะ
ย่างไปรอบย่างเลย
น้องแบงค์เขาใช้ทำอะไรอ่ะ
ยกแกไปหน้าเนี่ย
ตำพริก
ตำเครื่องตำเครื่อง
โอ้ก็ใช้น้องแบงค์
ย่างมันใส่พวกต้องจำ
นี่น้องไส้นะครับนี่ก็น้องไส้
พูดเหมือนเขาย่างไปข้างหลังคาข้างหลัง
น้องไส้
ไม่เคยใส่คาไปเทียแล้ว
มาแบบถูกๆอย่างยาก
ครับ
ทุกๆอย่างเนี้ย
คุณเด้อผมได้ไปก็ว่ากันเด้อ
เงือดไหล ใจมันรักนะ
ใจมันรักนะ
อืม
เมื่อนี้ด้านหลังละตัวเนี่ยมันนี่บ่บ่ได้ใส่กันนะ
นี
โอ้หลังแล้วตรง่
หลังละโตครับ
อ๋อเบิ่งเพราะว่าบ่เคย ย่างไปนี่ พูดน่ะ ขาสามสิบเมตรประมาณนี้ผมย่างไปห้าสิบเมตรร้อยเมตรถึงก็ใส่ทีนึงอ่ะ
อ่ะมาเนี่ย
ให้หนึ่งใส่สองใส่สองหลังนะให้หนึ่ง
สวยแบงค์
แล้วพี่ไหมว่าสภาพไม้คือบ่ครับ
ใส่ ฮะ
คือบ่สภาพไม้
มากับพ่อมีคืออยู่
ผู้ใดมัก ย่างอ่ะ
คือบ่คือเดี๋ยวทุ่มสองทุ่มไปเบิ่งเดี๋ยวหูเลี้ยงสองทุ่ม
ยังบ่
มียังมักอ่ะ
ยังบ่ ยังบ่ทันหมักเด้มีหยังหมัก ก็ตัวเฮ็ดตัวเฮ็ดหมักแบบใดตัวก็สูตรสูตรเลย
มีอย่างแน่ เอาเท่าที่มีอ่ะล่ะ
รถดี
เอาแบบเอาสูเอาสูตรมือไปอั่นไปเฮือนเฮาน่ะแหม
ตู้รถรถดีใส่จบ
เป็นไดน้องชาย
นี่ย่างเนี่ย
เออนี่คือความเอียงคิดฮอดบ้านติ
เขามีมาอยู่ มีว่าบ่มี
โสดนะครับน้องชายผู้นี้โสด
มีเกลือบ่น่ะ
ฮะ
นอนห้อง
คิดฮอดห้อง มาหาที่แตก
ย่างเกลือย่างเกลือกันเนี่ย
ก็หูอยู่ว่ามาทง
นี่หอยเบี้ยเกลือ
นี่ครับ
กินก่อนแล้วปุ๋ยเกลือ
เดี๋ยวนายเอสิตัดไปหอดตอนกินเขาเลย
ปุ๋ยปุ๋ยหรือเกลือ
เกลือเนี่ยกินได้ป่ะเนี่ย
นะครับ ตัดไปตอน รับประทานอาหารเลยโอเคครับ
ลองแจกๆมันก่อน
ตำใส่ปากมันก่อน
พี่หนุ่ยทุ่งกุลา Channel นะครับ
เข้มแท้
เค็ม
โอเค ไปเบิ่งสภาพ งามบ่พี่น้อง
เออแน่นอนว่ะ
ขอเบิ่งแนวขอเบิ่งทัพพี่นะ
แน่นอนว่ะ
เอาโอ้ยจำเอาไว้มาจำเอาไว้โอ้ทัพพี่แม่
แน่นอนแท้ว่ะ
โอ้ ไทยประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์
ผู้ใดจำไปใส่ก็ไปเด้อครับ
<laughs> โอ้มีความสุขนะพี่น้องนะวันนี้นะเอมีความสุขดี
โอ้ใส่ได้แท้ว่ะ แน่นอนครับพี่
โอเคครับเดี๋ยวจิ ลัดไปตอนกินเขาเลยแล้วกัน
คนไหนว่าป่านทัพพี่ช่ำนี้น่ะ
ก็ต้องคิดให้แล้ว
นี่น้ำในแก้ว
เรื่องเรื่องงานเรื่องเรื่องชีวิตส่วนตัว
แมนแมนหัน
ทุกคนน่ะมีปัญหาหมดนั่นแหละ
แมน
แม่นบอผู้กองมีปัญหาชีวิตบ่มี
แมนมีก็มีกัน
อ่า มีทุกคน
เดี๋ยวโดนมูลี่ ปิ้งหนูนะครับพี่น้อง ตอนนี้ความสุขนะครับความสุขอยู่ไสโกโก้
ฮะ
ความสุขหาได้อยู่ไส
หาหาได้อยู่ <laughs> ใจเนาะมันความสุขอ่ะ ความสุขอยู่ที่ใจครับผม
นี่ความสุขสร้างได้นะครับแต่เราต้องสร้างเองเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องสั่งเองพี่น้อง
เพราะว่าสิแม่ถาผู้อื่นมาสร้างมันบ่ได้ดอกครับ แต่สร้างความสุขนี่อย่าไปเดือดร้อนผู้อื่นเด้อพี่น้องเด้อ
เรามีประชาธิปไตยแต่ว่าอย่าให้คนอื่นเดือดร้อน เราทำได้ทุกอย่างแหละ
นี่ก็ได้ผู้กองเพิ่นมาแนะแนวทางน้องๆทั้งสามคนทั้งสี่คนรวมผมนะครับ
หางเขาระเบียบเลย
ในการทำคลิปแล้วก็ในการ สร้าง รอยยิ้มสร้างผู้มีปัญญาในการออกหากิน วันนี้พอครัวเฮาก็เป็นทีมงานของนายเอะนะครับน้องโก้น้องโก้เขาไปที่เสียงด้วย
อ่าน้องแบงค์พ่วงก็ได้ดอกน้องแบงค์
อ่าน้องแพ่งนะครับเป็นคู่มือเชฟนะครับผู้ช่วยเชฟนะครับ
ผู้ช่วยเชฟ
แล้วก็น้องโก้ก็เป็นเชฟนะครับแล้วก็ นี่ก็ตัวประกอบนะครับ ไม่รู้เอามาทำไม ใส่เบ็ดหาหลังพี่น้อง น้องไส้น้องไส้นะครับนั่นมีการหักครับ
ใส่ทั้งฟัง
เจ็ดหลังหายไปหลังหนึ่ง
หายอีกครับสรุปห้าบาทครับขาดทุนไปอีกครับ
หาหัว
ป้าดึงครับ
เอาบ่ได้เสียบ่แน่นป่าลากไปหรือเปล่า
นี่นะพี่น้องปิ่ง อ่ะ เดี๋ยวถ้าปิ้งหนู ถ้าปิ้งหนูสุก
อ่าไอ้สายใหญ่เพิ่นดักกลับแล้วเพิ่นแล้ว
ครับ
กลับมาเพิ่นได้กินพอดี
ปิ้งหนูสุกเฮากะสิได้นั่งกินข้าวแล้วก็เว้า จ๋าภาษาอีสานกันไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวถ้ากินข้าวนำกัน
ไปนำกันนี่ที่ไทยใส่เบิดเลย
บอกกันมีไอ้ทางเขียวไปสั่ง
แอบถ่ายได้พี่น้องแอบถ่าย
เพราะว่า
มาเสี่ยวมาไข่โอ้
พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยทุ่งกุลาชแนล
ผมเป็นโค้ชอยู่ ต้องให้ใส่เบิด
ผมมีโคตร
มันขาดเบิดเกลืออย่างเดียว
ผู้กองเป็นคน
พี่ไหมนะครับทีมงานคนล่าโนนันผู้กองนะครับ นี่พ่อครัว
อะไรเนาะ
บอกให้บอกให้พวงมีซิมีบักเขียว
ผมทีมงานผม เมาแล้วเว่าดูนี่
แต่มีบักเขียไม่อย่างใจพอดี
แอบถ่าย
เขาปลูกบักเขียวไว้
พี่หนุ่ยได้ปะครับ
นะ
โอเคบ่รสชาติ
เดี๋ยวเลย
นี่พ่อครัว
แจ๋วผมมีขวบผม
พ่อครัวนายเอ๊ะบ้านทุ่ง
บ่ได้เอาดีมานะ
มาลาคีรักเอ้ยมามาลา
บ่ได้
มาฮะ
คีนกนะ
บ่ได้เอาดีมานะดี
อะไรนะมาละอะไรนะ
มาลาคีนกนะ
เดินไป
มาละเมื่อกี้พูดอะไร
มาลาคีรัก
เฮ้ยบอกว่าไปซุ่มยัน
ลิงมันไปแล้ว
บ้านเราเอิ้นบักผักใส่บ่แม่นบ่บักผักใส่ไหม
ผักไส้ผักไส้
มามาลาคีนกนะ
เนี่ยผักไส้มาใส่
ขวาใครแซ่บเออ
อืม
ขวาหนูอ่ะ
ต่างนี้
อืม
เอาละครับ
เอาเพื่อนใส่อีกจานเพื่อนมาใส่ในทาน
ตอนนี้ใส่ปีใหม่ย่ำตำบกฮุงนะครับ
มึงนี่บ่ธรรมดานะมึง ดีกว่ามาน้ำสองขวดเดี๋ยวบ่ซั่นไปแล้วเนี่ย
อันนี้พี่น้องว่าใส่ปีใหม่ย่ำตำบกเฮ็ดตำบก
กวางนี่มาส่งก็กาว่าดิ
เฮ้ย
ว่าได้ว่าเอามาว่าสิซื้อร้านนั้นมันสึกไปดีร้านอยู่หั่น
อืม กูมาหามึงต่อไปกูซื้อมาสี่ขวดนะหำ
บ่ต้องบ่ต้อง
อันนี้ทีมงานทีมงานทุ่งกุลาเพิ่นมาเยี่ยมผมนะครับ ปันปันปัน
ปทุมธานีเราก็หลายนะเราเดือดดอง
โอเคพี่น้อง
ต้องเราดอกไม้
ปันสไตล์บรรทุกโอ
ผู้ผู้กอง
้
เอามึงเมืองบ้านมึงซื้อมาสิคันกูเมืองบ้านกูซื้อมาคือกัน กูซื้อมา
แซ่บคัก
กูยกลังมาเลยหำ
เอาฤดูกาลว่าฤดูกาลเป็นๆหลังปีใหม่
แซ่บ
เนี่ยเดือนหน้าสิไหมครับ
ช่วงหน้าหนาวแล้วนะ
อ่าเดือนหน้าสิไหมครับถอแม่
นี่ครับ
มา
พี่หนุ่ย
ไปลพบุรี
เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็สิซื้อเหล้าขาวจักลังหนึงมาถิ่มไว้
พี่หนุ่ยทุ่งกุลาชาแนลนะครับ
หนองคายหนองคาย
เราบ่กินเหล้านะพี่น้อง
เออ
หวาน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 แบบนี้เลยหวานโอ้
แต่น้องคายหันหลา
เออเบิ่งผู้เกาะเบิ่งผู้กองกับน้องผม
น้องคายถ้าบอก มัน
พอครัวผมพอครัวผมแสดงเบิ่งผู้กองกับน้องผม
มันได้กินหนองคายอย่างเดียวแล้ว
เราแซ่บแท้หนองคายเนี่ย
ซาซาบักเซ่แซ่บปะซาบักเซ่
เราขี่อ้อยบ่ครับ
ฮะ
ซาบักเซ่แซ่บปะ
หนองคายแซ่บอีหลีเราอะ
ซาบักเซ่แซ่บปะนะ
เนี่ย
อืม
บ่เคยนะผมบ่เคยเนาะเนี่ย
ลอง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 
บ่เคยบ่เคย
คนนั้นเขามัก
โอเคพี่น้องเดี๋ยวท้ายตอนกินนะครับ
ของใต้
ข้าเจ้าเถียงกันอยู่โอเคพี่น้อง
ผมใส่กัน
พี่น้องครับ
หืม
อาที่สั่งเขา
ผมใส่
เฮ้ย
พี่ไหมนะครับ ทีมงานคนลาหนูตามงง
ไม่อะ
โอเคก็ต้องต้องมีคนมาใส่
คิดว่าเลย
อันนี้พี่หนุ่ม
ด้วยคิดว่า
ทุ่งกุลาชาแนล
ไปไปเนาะ
เนาะมะเขือเทศนะ
ตามงงนะครับเหลือเมนูสุดท้ายดีปีกหนู
เน่า ขนาด
มันแกมือมัน
ส่วนทีมงานผม
ผิดปกติ
เงี้ยว
บ่ค่อยมีห้อย ที่จะห้อยเยอะ
หัวออกหัวโก้
เส้นหลังมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตรงไป
คิดเขาเขียว
มันมีทางหลักอยู่
ทั้งที่ก็คือ
แต่ว่าหนูห้อยไม้อยู่นะ ที่ใหญ่บางหนูนะ
โอเคครับพี่น้อง
เกิดอะไรขึ้นนะ
เดี๋ยวนะฮะ
ตอนนั้น
อ่ามานี่ฟังนิทานปีใหม่ครับพี่
ตอนนั้นว่าตอนนั้นไปเฮ็ดลูกสาวเขาท้อง
ครับ
พ่อมันก็ถาม มึงจะติดคุกหรือมึงจะแต่งกับลูกสาวกูว่า
ตอนนี้ก็กินเข้าไปแล้วก็ฟังนิทานไปเด้อพี่น้อง
วันนี้ไอ้นั่นก็ย่านติดคุกมาล่ะ ก็เลยว่าผมแต่งผมแต่งครับมาแต่งเสร็จแล้ว อยู่กันมาสามสิบปียี่สิบปี มันเลยว่าโอ้ ตอนนั้นถ้าพี่ติดคุกนะ
กูติดคุกดีกว่า
พี่พ้นโทษแล้วนะ
ว่าลงหัวแล้ว
ฮอดแล้ว
อ่าว่าเด้อ ว่าแต่ผมถ้าพี่ติดคุกตอนนั้นพี่พ้นโทษแล้วนะ คือมือยังบ่พ้นโทษอยู่
อันนี้ ก็เป็นกับข้าวนะครับที่เมื่อตำบักหุ่งพี่ไหมนะครับในนี่แล้วก็ ไอ้ขัวหนูทีมงานบานทุ่งเดี๋ยวสิเขาสิย้ายไปอยู่ทีมงานทุ่งกุลาแล้วครับ <laughs> น้องไส้ครับ ไอ้ ผู้กองมันก็บ่กินได้ถาปีกหนูผมก็ถาปีกหนูอยู่ อ๋อ แล้วบาง
ยังมาสุกบ่ผู้กอง
บางที คลิปอาจจะยาว
ฮะยังมาสุกบ่
โอ้มันลง
ตัดเป็นสองตัดเป็นสองเทีย
สุสุขครับพี่
บ๊ายบายพี่น้องเดี๋ยวถ่ายอีกรอบนึง